แล้วก็โขลกให้กันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วตำแจ่วแซ่บหลายกินเบิดถ้วยเลยเนาะสบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะกับซ่องสะใภ้ไทย by สาวลาวมื้อนี้ทองดำสิมาเฮ็ดเมนูอ่าตำน้ำพริกหนุ่มเนาะคือทองดำไปตัดไม้มาแล้วฮ้อนหลายแล้วก็อยากกินข้าวแดดเนาะก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆอ่าจำว่าเฮ็ดเอาใดนั้นเอาก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนจะไปท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่วันนี้ก็ไปเฮ็ดพร้อมกันเลย เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะมีมะเผ็ดใหญ่หรือว่าพริกหยวกประมาณสี่หน่วย แล้วก็มีอันกระเทียมเนาะกระเทียมนี่ก็ประมาณหกกีบ แล้วก็อันหอมแดงนี่ห้าหัวเนาะแล้วก็มีน้ำปลาซ้ำนี้หรือว่าอันไผสิใส่แป้งนัวเพิ่มก็ได้เนาะเดี๋ยวทองดำก็สิชิมรสชาติก่อนว่ามันเป็นจั่งใดถ้ามันบ่แซ่บบ่หรือว่าอันนั้นทองดำจั่งสิเติมแป้งนัวลงไปเนาะอันนี้ก่อนอื่นเราก็สิไปคั่วทั้งหมดนี้ก่อนเนาะข้างหม้อแล้วเราก็ใส่อันกระเทียมใส่หอมแดงมะเขือลงไปคั่วกันเลยเนาะคั่วให้มันสุกหรือว่าผู้ใดสิปิ้งเอาก็ได้เนาะบ้านเราใช้เตาถ่านดังถ่านก็ปิ้งเอาอันนี้เราบ่ได้ดังถ่านเนาะก็เลยสิคั่วเอาอันนี้เราก็มากลับเนาะให้มันสุกทั้งสองด้านอันนี้ก็สุกแล้วเนาะวันนี้เราก็จะเอามะเขือออกมาเนาะเอามะเขือมาออกมาปอกเปลือกออกก่อนกระเทียมก็สุกแล้วเดี๋ยวทองดำจะเอาออกเลยเดี๋ยวผักบัวก็จะอบไว้นี่อีกสักแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้เขาก็แกะอันเปลือกมันออกเนาะแกะอันที่ดำๆออก ตอนนี้ปอกแล้วแล้วเนาะ เราก็มาตำเลย ก่อนอื่นก็สิตำหมัก เอ่อ ตำอันหัว หัวบักบัวกับกระเทียมลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวตำให้มันแหลกแล้วเราจึงสิใส่มะเขือทีหลัง ตำไปเลย น้ำพริกหนุ่มนี่กินกับอันแคบหมูเนาะ มันแซ่บ กินกับแคบหมูแล้วกินกับอืมมันละเอียดแล้วเราก็ใส่อันมะเขือใหญ่ลงไปเลย แล้วก็โขลกให้กันเข้ากันอีกรอบหนึ่งละเอียดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลย คนให้เข้ากันเนาะ ยอกยอกยอกให้เข้ากัน ตำแจ่วก็บ่ได้ยากเนาะ ตำสำหรับตำแจ่ว คืออั่นบ้านทองดำนะ แบบคือมัน มันต้องมีทุกมื้อแหมแจ่วนะ คือแบบเป็นอาหารที่ขาดบ่ได้อยู่ประเทศลาวซี้ ถ้ามื้อใดบ่มีแจ่วซี้ พ่อทองดำนี่ก็สิถามว่า เอ้า มื้อนี้คือบ่ตำแจ่วซี้ เราก็บ่กินได้ข้าว เราก็สิไปหา ไปหาตำแจ่วก่อน แล้วจั่งมากิน <laughs> ก็ชิมเบิ่งเนาะ อืม อื้อฮือ นัวแซ่บแล้วท่านผู้ชม ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยเนาะนี่น้ำพริกหนุ่มเนาะ แซ่บท่านผู้ชม น่ากินอยู่ วันนี้ก็เสิร์ฟคู่กับผักหอมลวกเนาะ แล้วก็มีแคบหมู นี่เรามาชิมเบิ่งเนาะ นี่ อืม อร่อย ไปบัดนี้ก็ไปกินข้าวกับทองดำเนาะ หมูแล้วก็มีผักลวกน้ำเนาะ นี่ทองดำมาให้เบิ่งใกล้ๆเลย มาวันนี้ก็มากินข้าวกับทองดำเด้อ กินกับข้าวเจ้าเนาะ มาท่านผู้ชม มากินข้าวกับทองดำ น้ำพริกหนุ่ม นี่ นี่เลยเนาะ กินกับแคบหมู
โลกาภิรามธรรม เสียงอ่านธรรมโดย เทวโน กิจการ วันนี้ข้าพเจ้าขอนำหัวข้อความรู้เกี่ยวกับท่านพระเถระอานนท์ ที่คนสงสัยว่าเหตุใดพระอานนท์ผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ากลับบรรลุธรรมช้า และการบรรลุธรรมในอิริยาบถที่แปลกกว่าท่านอื่น
ตอนนี้ก็ผักข้าวหอมเนาะ ผักหอมใหญ่ หวานเนาะ อันน้ำพริกหนุ่มของทองดำมื้อนี้นะ หวานอย่างหวานอันนั้น หวานกระเทียมแล้วก็หอม หอม หอมแดงเนาะ แคบหมูก็กรอบกรอบ กรอบมาก ผักห่มลวกก็แซ่บเนาะ อันนี้มันบ่แม่นผักห่มมันน้อยคือบ้านเรา ผักห่มบ้านเรามันสิเป็นผักห่ม เป็นผักห่มน้อย ผักห่มขาวเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นผักห่มที่ใบใหญ่ๆอะ ทองดำเอาอัน เอาแก่นมันไว้ว่าสิเอาอันเมือบ้านเนี่ย บ่ได้เอาเมือ ก็เลยเอามาหว่านไว้อันข้างๆเรือนเนี่ย มันก็เลยออกเนี่ย ต้นบักใหญ่ ก็ได้เก็บกินซุมื้อเนาะ กรอบ ตอนนั้นหิวข้าวแห้งฟ้าผมก็ยังบ่แห้ง <laughs> มากินข้าวก่อน ต้องอยากไปตัดไม้อัน ไปตัดไม้เกี่ยมสิมาเฮ็ดสวนเพราะว่า อันหยังก็อันผู้ใหญ่บ้าน กำนันเพิ่นนั่นแบ่งที่ที่มันเป็นสาธารณะที่มันติดกับบึงอะ เพิ่นว่าผู้ใดที่อยู่อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็สิแบ่งให้แล้วก็ให้ไปเฮ็ดสวนเนาะ ผู้ใดที่สิเฮ็ดสวนก็คือไปไปตัดไม้มาล้อมรั้วทองดำก็เลยไปตัดกับอีแม่ มาเลาะมา ไปตัดได้แล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ล้อมเนาะมื้ออื่น มื้ออื่นสิได้ล้อมรั้วก็สิได้เฮ็ดสวนแล้วบัดนี้ <laughs> มาช่วงแรกเนี่ยสิให้ปลูกอั่นข้าวโพดก่อนปลูกสาลีเนาะ เพิ่นว่าจะเฮ็ดตั้งแต่ปีกายนี้แหละแล้วทีนี้มันมันแล้งมันบ่มีน้ำเพราะว่าเพิ่นมาลอกบึงใหม่แล้วมันบ่มีน้ำฝนบ่ตกปีกายเนี่ยแต่ปีนี้ฝนเริ่มตกแล้วน้ำก็เริ่มมาแล้วเนี่ยน้ำก็เริ่มมีแล้วก็เลยสิได้เฮ็ดแล้วนะวันนี้ทางนำกากินข้าวแล้วอิ่มแล้วตำแจ่วแซ่บหลายกินเบิดถ้วยเลยเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งทองดำแล้วก็อย่าลืมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่เนาะส่วนผู้ใดที่ว่าติดตามทองดำแล้วก็อย่าลืมเนาะคอมเมนต์ทักทายกับทองดำได้เนาะทองดำก็สิได้รู้ว่าเอออ่าเฮาได้เป็นหมู่กันแล้วอย่างหานะได้เป็นพันธมิตรกันแล้วทองดำก็สิได้ติดตามไปเบิ่งช่องของท่านเนาะสำหรับมื้อนี้ทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบาย